ขึ้นชื่อว่าแมตช์อุ่นเครื่องกระชับมิตร แม้จะรู้ดีว่าเกมเหล่านี้ไม่ได้จริงจังใส่เต็มอะไรมากมาย หากแต่แฟนบอลที่ซื้อตั๋วเข้าไปดูเกม ส่วนใหญ่ล้วนอยากสัมผัสประสบการณ์เชียร์ทีมรักติดขอบสนาม ไม่ก็ได้เจอนักเตะไอดอลขวัญใจสักครั้งในชีวิตครับ เช่นเดียวกับแมตช์ระหว่างอินเตอร์ไมอามี่พบฮ่องกงออลสตาร์ที่ลงสนามกันไปเมื่อไม่กี่วันก่อน วันนั้นมีแฟนบอลราว สี่หมื่น คน ลงทุนซื้อตั๋วเข้ามาชมเกมเพียงเพื่อหวังจะได้เห็นซุปตาร์ลูกหนัง ระดับลีโอเนลเมสซี่เล่นฟุตบอลเป็นบุญตาสักครั้ง อย่างก่อนเริ่มเกมแค่เมสซี่ลงมาโชว์ตัวบรรยากาศในสนามก็แทบคลุ้มคลั่งละ คราวนี้ตัดภาพไปตอนแข่งจริง แมตช์กับฮ่องกงออลสตาร์อินเตอร์ไมอามี่เลือกส่งตัวสำรองผสมดาวรุ่งลงสนาม ส่วนบรรดานักเตะชื่อดังอย่างหลุยส์โซเรส จอร์ดี้อัลบา เซกิโอ บุสเกส และซุปตาร์ที่ทุกคนรอคอยอย่างลีโอเนลเมสซี่ ออกสตาร์ทด้วยการดูเพื่อนเล่นบนซุ้มม้านั่ง แน่นอนเกมแบบนี้ไม่มีใครคาดหวังว่าคิงเลโอจะลงครบ เก้าสิบ นาทีอยู่แล้ว หลายคนมองข้ามช็อตไปยังครึ่งหลัง เผลอๆ สิบถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายนู่นแหละที่พวกเขาจะได้เห็นเมสซี่ลงสนาม อย่างแมตช์อุ่นเครื่องนัดก่อนกับอัลนาเซอร์ กว่าเลโอจะถูกเปลี่ยนลงมาเล่นก็นาที แปดสิบสาม ละ อย่างไรก็ตามเกมกับฮ่องกงออลสตาร์ดูเหมือนว่าโอกาสที่จะได้ยลฝีเท้าเมสซี่ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เริ่มครึ่งหลังแม้แฟนบอลบนสแตนจะตะโกนเรียกชื่อก็แล้ว หากแต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่มีวี่แววจะได้เห็นซุปตาร์หมายเลขสิบลงสนาม ถึงตรงนี้จากตะโกนเรียกชื่อเริ่มกลายเป็นเสียงโห่ช่วง สิบ นาทีสุดท้าย แฟนบอลไม่น้อยเริ่มหงุดหงิดหัวเสีย เมื่อสถานการณ์เริ่มชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นเมสซี่อย่างที่ตั้งใจไว้ ท้ายที่สุดบทสรุปวันนั้น อินเตอร์ไมอามี่เอาชนะฮ่องกงออลสตาร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง โดยที่ลีโอเนลเมสซี่ไม่ได้ลงสนามจริงๆ เรียกว่าจบเกมไม่มีใครสนใจตัวเลขบนสกอร์บอร์ดละ ตรงกันข้ามแฟนบอลเกือบ สี่หมื่น ชีวิต fail สุดขีด ทุกคนกลับบ้านด้วยความผิดหวัง ประเด็นคือเรื่องมันไม่จบง่ายๆแบบนั้นครับ โดยความที่ทุกคนตั้งใจมาดูเมสซี่โดยเฉพาะ แต่เมื่อถึงเวลาจริงซุปตาร์เจนไตกลับไม่ได้ลงสนาม บรรยากาศหลังเกมที่แฟนบอลส่วนใหญ่ยังอารมณ์ค้างจึงเดือดดาลสุดๆ บางคนเขียนข้อความในเมื่อเมสซี่ไม่ลงก็คืนเงินค่าตั๋วเรามา บางยกนิ้วสบถด่าที่สโมสรทำแบบนี้กับพวกเขา บางคนเลยเถิดถึงขั้นกระโดดเตะป้ายโปสเตอร์รูปเมสซี่พังยับ อีกหลายคนระบายอารมณ์หลังจบเกม ว่าผมเข้าใจว่านี่คือช่วง pre-season ก่อนเกมจะเริ่มผมคิดว่าเมสซี่อาจได้ลงสัก สิบถึงสิบห้า นาที แต่เอาเข้าจริงมันไม่เป็นแบบนั้น ผมละโคตรผิดหวังเลย ค่าตั๋วไม่ใช่ถูกๆนะ แค่ผมคนเดียวก็ สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงแล้ว ในมุมแฟนบอลก็นับว่าน่าเห็นใจไม่น้อยครับ ทุกคนอยากดูเมสซี่ลงสนามสักครั้งในชีวิต บางซื้อตั๋วหลักหมื่นยังไม่รวมค่าเดินทางค่าที่พัก ค่าเสียเวลาที่พวกเขาหมดไปกับเกมนี้ ยิ่งปัจจุบันคิงเลโออยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพละ ยิ่งไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ดูอีกทีเมื่อไหร่ ตัดสลับไปฝั่งอินเตอร์ไมอามี่หลังเจอดราม่าทัวร์ลงยับยับ เฮดโค้ชอย่างตาต้ามาติโน่ก็ออกมาอธิบายเหตุผลที่เขาไม่ส่งลูกทีมคนสำคัญลงสนาม ว่าผมเข้าใจที่แฟนบอลผิดหวัง เรื่องเมสซี่และโซเรสไม่ได้ลงเล่น แต่นี่คือการตัดสินใจของทีมแพทย์ หลังเช็คสภาพร่างกายของพวกเขาโดยละเอียด มันจะเป็นการเสี่ยงเกินไปหากส่งนักเตะลงสนาม เราหวังว่าแฟนบอลจะเข้าใจและยกโทษให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ครับ หลังจบเกมมีการเปิดเผยว่าเมสซี่มีอาการบาดเจ็บรบกวนที่แฮมสตริงนิดหน่อย และทีมก็ไม่อยากเสี่ยงส่งเขาลงสนาม คือในมุมสโมสร หากนักเตะอันดับหนึ่งต้องมาเจ็บหนักในเกมกระชับมิตรแบบนี้ ก็ดูเป็นการเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่านัก ผมอยากลงเล่นตลอดนะ โดยเฉพาะเกมที่เราต้องเดินทางไกล และแฟนบอลต่างก็อยากเห็นฟอร์มการเล่นของเรา แต่โชคร้ายที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอล การที่คุณพลาดลงสนามมักเกิดขึ้นได้เสมอ หวังว่าเราจะได้กลับมาเล่นที่ฮ่องกงอีกสักนัดนะ ลิโอเนลเมสซี่เป็นอีกคนที่ออกมากล่าวถึงสาเหตุที่เขาไม่ได้ลงสนาม คือในมุมสโมสรและนักเตะก็มีเหตุผล ทว่าฝั่งแฟนบอลก็น่าเห็นใจไม่แพ้กันครับ อาการบาดเจ็บของเมสซี่อาจเป็นเรื่องเหนือความควบคุมก็จริง แต่อย่างน้อยอินเตอร์ไมอามี่ก็ควรมีมาตรการรับผิดชอบหาทางลงให้เรื่องนี้ซะหน่อย เพราะสำหรับแฟนบอลในเกมอุ่นเครื่องโชว์ตัวแบบนี้ ต้องยอมรับว่าหากอินเตอร์ไมอามี่ไม่มีเมสซี่ หรือก่อนเริ่มเกมทุกคนรู้ว่านักเตะขวัญใจจะไม่ได้ลงสนาม พวกเขาก็คงไม่เสียเงินซื้อตั๋วเข้ามาดูตั้งแต่แรกครับ